สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาพบกับช่องอ้ายพาเพลินอีกแล้วนะครับผมวันนี้จะมารีวิว เจริญพรเต็มองค์นะครับรุ่นแรกของหลวงพ่อทอง วัดบ้านไร่นะครับ เป็นศิษย์เอกหลวงพ่อคูณนั่นเองนะครับผม เจริญพรเต็มองค์รุ่นแรกจะสร้างอยู่ ปีพ.ศ. 2562นะครับผมตอนนั้นหลวงพ่อก็สิริอายุ ครบ70ปีนะครับ ที่ออกรุ่นนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะพามาดูเหรียญกันนะครับผมว่างดงามขนาดไหนนะครับ และทำไมถึงนิยมกันนะครับผม กล่องก็จะขนาดเล็กกว่าพระปกติทั่วไปนะครับ เห็นไหม กล่องจะขนาดเล็กนะครับ จะขนาดเล็ก แบบนี้เลยนะครับผม ตอนที่ออกแรกๆไม่เท่าไหร่นะครับผม แต่ราคาขึ้น ทุกๆปีเลยนะครับผมปี63ขึ้นปีนี้ก็ขึ้นนะครับปี63ยังไม่เท่าไหร่นะครับปีนี้ รู้สึกว่าราคาจะขึ้นสูงมากเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญที่ผมปิดมานะครับผมปิดมา6เหรียญนะแต่มีพี่ FC นะครับ เอาไปแล้วนะครับยังไม่ทันรีวิวเลยนะครับผมปิดไปแล้วครับ2รุ่นไม่ใช่2รุ่น2องค์นะครับ2องค์2เหรียญนั่นเองนะครับผม ก็เอามา เป็นเดือนแล้วนะสำหรับรุ่นนี้นะครับก็มี PFC ปิดไปนะครับขอแบ่งไป2เหรียญ นะครับผม6เหรียญผมก็เอามาเป็นหมื่นเหมือนกันนะครับ <laughs> เอามาเป็นหมื่นเหมือนกันนะครับ แพงมากๆเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่นิยมนะครับที่ผมพอหาผมไม่ค่อยรู้ประวัติในการจัดสร้างสักเท่าไหร่นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับแต่ลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดหลวงพ่อน่าจะ รู้ดีเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมเพราะว่าเป็นที่ผมพอรู้คร่าวๆนะครับผมที่ผมไปสืบหามานะครับ ผู้สร้างน่าจะเป็น ลูกศิษย์นะครับผมลูกศิษย์ใกล้ชิดหลวงพ่อเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูกันนะครับผมอันนี้ผมไป เช่ามาอีกทีนะครับพอดีมีคนแนะนำผม นะครับผม มีคนแนะนำให้ผมเก็บนะครับสำหรับรุ่นนี้ เขาบอกเก็บได้เก็บผมก็เอามา6เหรียญ แต่ก็มีพี่ FC แบ่งไปแต่ผมก็ เปิดแบ่งอยู่นะแต่ผมไม่แบ่งหมดนะครับผมอาจจะเก็บไว้สักเหรียญหนึ่งนะครับ ขออนุญาตแกะหมดนะครับผม นี่ ก็จะเป็นเนื้อมหาชนวนทั้งหมดนะครับจัดสร้างอยู่ 2,999 เหรียญ นะครับ ดูเหมือนจะเยอะนะครับผมในการจัดสร้างดูเหมือนจะเยอะใช่ไหม แต่ลองเอาเนื้อเงินมารวมกันทั้งหมดนะครับสร้างไม่เกิน 5,000 นะครับสำหรับรุ่นนี้ นั่นก็คือทำให้ หลายคน หันมาเก็บรุ่นนี้กัน นี่นะครับใครพอคุ้นๆมั่งนะครับ ใครพอคุ้นๆมั่งบางคนบอกโอ้ผมไม่เห็นจะรู้เลยนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้สร้างน้อยบอกไว้เลยนะครับ เนื้อทองแดงเนื้อล่างๆสุดจะไม่มีนะครับสำหรับรุ่นนี้จะไม่มีเนื้อทองแดงเนื้อทองทิพย์ จะไม่มีนะครับ เนื้อนี้จะ ล่างสุดเป็นเนื้อชนวนอันนี้คือก็ถือว่าเป็นเนื้อล่างสุดนะครับ แต่ถ้าเกิดโดยรวมแล้วสำหรับรุ่นอื่นๆเปรียบเทียบรุ่นอื่นๆนะครับเนื้อชนวนจะจัดอยู่เป็นเนื้อกลางๆนะครับแต่รุ่นนี้เขาจะสตาร์ทอยู่ เป็นเนื้อชนวนเลยนะครับเนื้อทองแดงจะไม่มีดูดีๆนะครับผมต้องระวังนะ ต้องระวังนะครับเดี๋ยวเผื่อมีโผล่มาเป็นเนื้อทองแดงนะครับ เดี๋ยวหลายท่านไปเก็บก็ ชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับผม ก็จะมีรุ่นนี้นะจะมีเนื้ออัลปาก้ามีเนื้อเงินมีเนื้อมหาชนวนมีเนื้อนวะเนื้อเงิน มีเนื้อหน้ากากทองคำมีเนื้อทองคำมีแค่นี้นะครับผมคร่าวๆนะผมก็ไม่ค่อยรู้ประวัติมากนักเดี๋ยวมาดู ไม่ค่อยรู้ประวัตินะแต่อยากรีวิวนะครับผมก็มีคนแนะนำเนาะบอก พี่เก็บรุ่นนี้นะราคากำลังขึ้นนะครับแต่ก็ไม่ทันแล้วนะครับผมก็ไปเก็บราคา ซะแรงเลยนะครับ อันนี้ผมได้มาก็เหรียญตกเหรียญละ 2,000 กว่าบาทนะครับผม ตกเหรียญ 2,000 กว่าบาทนะครับ เหรียญนี้พิเศษอย่างไรนะครับดูกันนะครับมีรอยจานนะครับผมมีจานทุกเหรียญเลยนะครับ ก็คนที่ผมไปปิดมาก็จะ ค่อนข้างที่จะ น่าจะไปหาหลวงพ่อบ่อยนะครับผมเขาก็เลยให้หลวงพ่อจานมาให้ด้านหน้าเห็นไหม อันนี้คือด้านหลังนะครับจานทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูความชกความคมของฟอนต์กันนะครับฟอนต์คืออะไรฟอนต์คือตัวหนังสือนั่นเอง นะครับ พิเศษอย่างไรนะครับดูฟอนต์ครับผมจะเป็นหางตวัดนะครับแบบแหลม ก็เอาไป ดูกันนะครับ เอาคลิปนี้ไปเปรียบเทียบนะครับผม นี่นะ ฟอนต์ตัวหนังสือนะครับผม จะตวัดแบบแหลมแบบนี้เลย นะครับผม ถือว่า ปั๊มตัวหนังสือเด้งขึ้นค่อนข้างสูงเลยนะครับผมแล้วก็ คมนะครับถ้าเกออกมาผมว่าน่าจะ ดูง่ายอยู่นะถ้าเกออกมาผมว่าน่าจะตัวหนังสืออาจจะแตกบวมอะไรประมาณนี้นะครับหรืออาจจะไม่แหลมนะครับอันนี้คือหางแหลมเปี้ยเลยนะครับผมเห็นไหมตอกศาลานะครับ ช่องนี้ต้องทำใจหน่อยนะ ไม่มีกล้องนะครับผม ตอกศาลานะครับ เห็นไหมตอกศาลา ตรงจีวรก็จะมีตำหนิเห็นไหม มีตำหนิอยู่ตำหนิบล็อกนะไม่ใช่ตำหนิจาก คนเก็บนะครับผมจะมีไข่ปลาเล็กๆอยู่ตรงนี้ นี่นะต้องดูดีๆนะ ผมก็ให้ดูคร่าวๆนะครับ แล้วมือมีเล็บมือเล็บเท้านะครับเห็นไหมมีเล็บมือเล็บเท้า ถือว่าสวยครับแล้วก็จมูกโด่งมากเลยสำหรับรุ่นนี้แหลมเปี้ยเลยนะครับต้อง เก็บอย่างระมัดระวังนะครับผมถ้ามีสตังก็เอาไปเข้าเลี่ยมกรอบนะครับผมเก็บเนื้อมหาชนวนนะครับมวลสารนะครับผม มวลสารดีเลยนะครับ นี่นะครับผม ฟอนต์จะเป็นฟอนต์เดียวกันเลยนะครับผมต้องดูดีๆนะเผื่อใครจะไปได้เนื้อ ทองแดง เนื้อ ทองฝาบาทเก๊เลยนะครับผมถ้าใครมีนะครับผมก็รุ่นนี้ก็สตาร์ทเนื้อ ชนวนเป็นเนื้อล่างสุดนะครับผมอันนี้คือขอบนะครับวิบวับวิบวับเลยนะครับผมเป็นขอบตัดนะครับผมเหรียญหนานะครับ เหรียญค่อนข้างหนาเลยนะครับนี่ดูยันนะครับยันเมตตานะครับมหานิยมนะครับ นี่นะครับ เขาว่ามีเส้นอยู่ตรงยัน เส้นนี้นะจะมีเส้นอยู่ตรงนี้นะครับในยันนะครับสองเส้นนะครับเส้นขีดเลยมา เลยมาตรงนี้เลยนะครับเห็นไหม นี่นะครับ คือตำหนินะดูดีๆนะครับผม นี่นะครับฟอนต์เหมือนด้านหน้าเลยนะครับเหมือน ด้านหน้าเลยนะครับ ก็เอามา ดูเอามาทำคลิปเป็นคลิปตัวอย่างนะครับเผื่อท่านใดจะหาเก็บกันนะครับผมก็เก็บได้นะครับรุ่นนี้ราคากำลังขึ้นนะครับ ทุกเนื้อมารวมกันไม่ถึง 5,000 ถือว่าน้อยมากเลยนะครับผม ถือว่าน้อยมากๆเลยน้อยสุดๆเลยนะครับ นี่ อันนี้ผมให้ดูคร่าวๆให้ชัดๆกันนะครับสักเหรียญหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่ ในศาลาจะ มีคำว่าทอทหารนะครับผมแทนชื่อหลวงพ่อท่านเองนะครับผม ชื่อหลวงพ่อทองนะครับ จะตอกทอทหารอยู่ในศาลา ต้องส่องนะต้องส่องถึงจะเห็นนะครับ เหรียญหนามากเลยนะ กล่องเล็กเหรียญเล็กไหมผมว่าเหรียญปกตินะครับผมปกติทั่วไปเลยนะครับ เหรียญปกติ ขนาด standard ธรรมดาเลยนะครับนี่ เอาไปเข้ากรอบลองดูซิเข้ากรอบจะสวยไหม เป็นเหรียญเนื้อมหาชนวนนะครับผม นี่ องค์ที่สอง นี่อันนี้ผมไปได้มา6เหรียญนะแต่มี พี่เขาขอแบ่งไปนะครับ อันนี้จะมีลายมือเห็นไหม จะเป็นรอยจานนะครับลายมือนี่ผมไม่แน่ชัดนะครับว่าเป็นลายมือจากผู้สร้างหรือว่าเป็นจาก หลวงพ่อก็แบบจับเหรียญแล้วก็ จานนะครับอันนี้ผมไม่ค่อยแน่ชัดนะขอไม่การันตีนะครับ นี่นะครับ เหมือนกันทุกอย่างนะครับ ในห่วงก็จะมี ขีดขีดนะครับผมลืมบอกตำหนิไปตรงห่วงนะ ห่วงไม่เจาะนะครับผม ห่วงไม่เจาะนะ จะไม่ค่อยชัด จะมีเส้นๆเห็นไหม ตรงห่วงจะมีเส้นๆนะครับ เส้นขีดๆนะครับผม นี่ เนื้อชนวนมวลสารนะครับ เหรียญหนาทุกเหรียญเลยนะครับผมต้องดูเรื่องความหนาด้วยนะ เผื่อท่านใดที่ไปหามานะครับ จากที่อื่นจากแผงพระหรือว่าที่วัดก็ดีนะครับ ตามท้องตลาดก็ดีนะครับผมก็ต้องดูให้ขาดเลยนะครับเห็นไหมมีเส้นขีดนะครับ กลางยันนะครับผม แต่ของผมนี่คือความพิเศษคือ มีจานหลวงพ่อนะครับทุกเหรียญเลยนะครับ ต้องบอกก่อนนะรุ่นนี้ผมไม่ปล่อยหมดนะจะเก็บไว้เหรียญหนึ่งนะครับ นี่จมูกโด่งทุกเหรียญนะครับผม ดูองค์ที่3นะครับผม เจริญพรเต็มองค์นะครับ เนื้อชนวนนี่ก็จะไม่เหมือนทุกเหรียญนะครับผม แล้วแต่มวลสารเข้มความเข้มของมวลสารจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่อันนี้จะออกแบบเงาเงา นี่นะครับ แต่ฟอนต์เหมือนกันหมด แต่ฟอนต์เหมือนกันหมดนะครับผม ฟอนต์ตัวหนังสือนะครับผม จะเป็นหางหวัดแหลมนะครับ มีเส้นนะครับผม มีรอยจานทุกเหรียญนะครับ ก็มีคนแนะนำผมอีกทีนะครับผม ตอนแรกผมก็ไม่ค่อยรู้นะกันสำหรับรุ่นนี้ นี่นะครับ อันนี้จะเห็นลายมือได้ชัดเจนเลยเห็นไหม ผมว่าน่าจะเป็นช่วงจังหวะที่หลวงพ่อจับแล้วก็แบบ เจิม ผมก็เลยไม่ทำความสะอาดเลยนะครับ ไม่ทำนะ ปล่อยแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ ปั๊บ นี่ครับ นี่นะ เห็นไหม รอยจานนะครับ รับประกันแท้ทุกเหรียญนะครับ ออกจากผม รับการแท้ทุกเหรียญ สร้างเมื่อปี 62 นะครับ ตอนที่หลวงพ่ออายุครบ 70 ปีพอดีนะครับผม นี่ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ให้ดูกันคร่าวๆนะครับ ให้ดูกันคร่าวๆว่าเหรียญนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ น่าสะสม น่าเก็บไว้ศึกษาอีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับหลวงพ่อทองนะครับ โอเค วันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดถูกใจด้วยนะครับผม วันนี้อ้าย พาเพลินก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ